ญาตทดสอบไมค์นักร้องค่ะ รักทั้งหมด ทั้งสิ้น ที่ได้โอน รักนวลนาง รักจนหมด สิ้นใจ พวกเราโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัย สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ขออนุญาตทำการแข่งขันค่ะ
จอมาค่ะ หนึ่ง สอง สามเพลงค่ะ
ฉันสุดปลื้มไม่ลืมก็งามที่เคยฝัน หลงพาคำมัน รำพันถึงความรักชื่นช่ำ แสงจันทร์ผ่อง ส่องเป็นประกายบนพื้นน้ำ เสียงสายลมรำคร่ำครวญเหมือนมนตรา หาดทรายขาว หมู่ดาวพราวพราวนภา รูปเงาเราพริ้งตา ใยทั่วลาเลือนมาลา ฝันสุดสิ้น ไม่ยนไม่ยินน่าใจหาย ฝันถึงไม่นาน ไม่คลายเรื่องเรือเธอ หาดทรายขาว หมู่ดาวพรางพราวนภา รูปเงาเราตรึงตา ใยด่วนละเลือนมาลาย ฝันสุดสิ้น ไม่ยนไม่ยินน่าใจหาย ฝันถึงไม่นาน ไม่คลายเรื่องราวเธอ ฝันถึงไม่นาน ไม่คลายเรื่องราวเธอ
เอาละค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆจากโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยค่ะสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะอาจารย์
เหมือนเจ้าหญิงเลยนะคะ เสียงสวยมากแล้วก็เสียงแข็งแรงมากทีเดียวลูกนะคะค่ะ ร้องได้ ใช้ได้ทีเดียวแหละนะคะถูกต้องนะคะแต่มีบางบางส่วนของของจังหวะ ส่วนของของเพลงนะคะโน้ตบางส่วนจะหนูจะจะไปรวบโน้ตนิดหนึ่งนะคะต้องกลับไปฟังดีๆนะลูกนะคะค่ะแต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้ผิดอะไรมากนักเพียงแต่ว่าเหมือนเราเราเข้าใจไปเองนะคะส่วนของเพลงนะคะนอกจากโน้ตเราต้องดูส่วนของของเพลงด้วยส่วนของของ ของเมโลดี้ด้วยนะคะ อ่าฟังครูโจ้ค่ะ
ครับ เออพี่พูดในฐานะ รุ่นพี่นะ ถ้าไม่ขึ้นปลายเท้าจะดีกว่านี้มาก การขึ้นปลายเท้าเนี่ยมันขึ้นไม่เต็ม เมื่อไม่เต็มมันก็คือมันทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่คือน้องต้องหักรองเท้ามากกว่านี้นี่ไม่ได้หักรองเท้าเลย เข้าใจป่ะ back น้องไม่ได้หัก ถ้าหักมันจะช่วยเยอะมากกว่านี้ แล้วมันจะคนแรกโอเคเลย คนแรกที่ออกมาเนี่ยมันดูว้าว แต่ว่าจากนั้นไปปุ๊บทุกคนพยายามพี่เข้าใจว่ามันการขึ้นปลายเท้ามันเป็นสิ่ง มันก็เป็นความฝันของของเด็กผู้หญิงทุกคน แต่ว่าเราก็อยากให้มันสวยที่สุดอะใช่ไหมครับ มันก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่ว่าขอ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 แนะนำว่าอย่าง grand fouetté เนี่ยยังทำไม่ได้ เพราะเรายังเด็ก อันที่หนึ่ง grand jeté en tournant ยังไม่ควรจะทำ balancé ไม่ชัด แต่องค์รวมเนี่ยมีความพยายามมีความตั้งใจ ไหล่ posture ได้หมด แต่ว่าข้อเท้ามันยังไม่แข็ง เมื่อมันไม่แข็งเนี่ยมันก็เลยคล้ายๆกับมันก็เลยจับจับไปนู่นนู่นนี่นั่นนั่นถ้าน้องไม่ขึ้นปลายเท้านะพี่บอกเลยคะแนนเทเต็มแน่ เพราะว่าคุณแม่นในเรื่องของท่า แต่เวลามันขึ้นปลายเท้าเนี่ยเราเวลาเราไม่ได้หักรองเท้าจริงๆอ่ะเข้าใจใช่ไหมหักรองเท้าเนี่ยมันมันมันจะช่วยไอ้ back เราเนี่ยมันเวลามันไม่หักเนี่ยมันก็ทำให้เท้าเขาเรียกว่ามันขึ้นไม่เต็ม toe อะนะครับมันจะเป็น half point มันไม่ใช่ point ที่ขึ้นเต็มที่ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ผิด อันนี้เป็นความตั้งใจแล้วพี่รู้สึกศรัทธาและชื่นชมเพียงแต่ว่าถ้าบางท่าเนี่ยมันต้องมันต้องผ่านการเรียนอย่างอย่างโชกโชนนะไม่งั้นมันมันทำแล้วมันมันไม่คลอมมันไม่สมบูรณ์แบบ เมื่อไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยมันก็เลยทำให้ว่ามันมันมันไม่สุดมันจะคนจะว้าวก็ว้าวเอ๊ะมันจะยังไงมันจะไม่ยังไง ซึ่งพี่พร้อมว้าวนะ แต่ว่าขอให้ฝึกมากกว่านี้ เพราะว่า basic ขึ้นขึ้นปลายเท้าได้หมดแล้วเพียงแต่ว่าเทคนิคต่างๆมันสำคัญนะครับ ถามว่าดีไหมพี่ชื่นชมและพี่ชื่นชอบเพียงแต่ว่าเห็นความตั้งใจและอยากให้ไปให้ได้ดีมากๆกว่านี้เพราะ balancé balancé ก็ทำได้เพียงแต่ว่ามันยังไม่ยังไม่คล้ายๆเรามันยังไม่ถึงอ่ะแต่มันจะต้องถึงสักวันมันจะต้องถึงพยายามทำให้ได้นะครับนะเป็นเอาเอาใจช่วยมากๆเพราะว่าเป็นโรงเรียนเดียวแล้วที่เห็นเห็นความพยายามในการขึ้นปลายเท้า แต่ว่าในฐานะพี่เป็นพี่รุ่นพี่เนอะเราก็อยากที่จะคล้ายๆแบบให้น้องแบบมันต้องเป๊ะอ่ะน้องพี่ทุกคนออกมาทั้งคนต้องว้าวให้ได้นะอันนี้ขอฝากเป็นเป็นข้อเสนอแนะ แต่ไม่ได้เป็นเรื่องของการตัดคะแนนว่าอุ๊ยคุณไม่ใช่ อันนี้ในฐานะเป็นในฐานะพี่พี่ต้องบอกนะครับนะว่ามันมันมันเป็นยังไงว่าอายุขนาดไหนทำได้ อายุขนาดไหนทำไม่ได้ แต่ไม่ใช่เรื่องที่จะมากดว่าฉันไม่ให้คะแนน พี่เองก็ไม่ได้มาจากคนที่เก่งเรื่องเต้นมาก่อน ก็เป็นเหมือนน้องก็มีความใฝ่ฝัน ขึ้นปลายเท้าคือฝันความฝันของเด็กผู้หญิงทุกคนที่อยากจะขึ้นแล้วก็เจ็บปวดใช่ไหมใช่ไหมเล็บถอดกันหรือยังใช่เปล่าหมอน้องไม่ต้องผ่านเนี่ยพวกคนอื่นก็จะไม่เห็นว่ามันยากลำบากแค่ไหนแต่ว่าสักวันคุณจะต้องเป็นนักเต้นที่ดีให้ได้พี่เอาใจช่วยครับ
ขอบคุณค่ะครูโรจน์เรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
นั่นแหละครับนะฮะ
คะแนนระบำสามสิบ คะแนนร้อง สามสิบ มันเท่ากันเป๊ะเลยนะครับผมนะฮะแต่มาถึงเสียงร้องของคนนี้ครูชอบมากๆเลย ครูชอบมากๆเลยนะครับเพราะว่าเสียงค่อนข้างใสนะครับอาจจะมีเรื่องของสัดส่วนวิธีการร้องการแบ่งจังหวะเท่านั้นเองส่วนของจังหวะที่มันยังไม่ค่อยลงดูย้วยไปนิดนึงเท่านั้นเองแต่น้ำเสียงเนี่ยนะดีเลยนะครับผมนะฮะก็เป็นกำลังใจให้ครับผมนะฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณคณะกรรมการนะครับ
ขอบคุณค่ะ และขอบคุณน้องๆจากโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยค่ะ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ครบแล้วทั้ง สิบหก ทีมขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้ง สิบ